ชั่น
สองทีเนี่ย
มันดังป๊อปแปะป๊อปแปะกันนะ
เออวันนี้วันนี้อ่าฮะอ่าฮะมามามูมึงอ่านชื่อเพลงเลย
ดีคาโคมานี่อ่านถูกเปล่าก็ไม่รู้
เออภาษาอะไรก็ไม่รู้ไง
เออไม่แปลด้วย
ภาษา
ไม่ search ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น
ปอร์โตริโก เนี่ยไปเดี๋ยวนี้ปอร์โตริโกมาบ่อย
เอาก็ดูชุดก็แบบ
ก็ไม่ใช่ปอร์โตริโก เออก็โอ้โห เสียง โอ้เสียงพี่เบิร์ดเออ
อืม
ก็ไหนๆออกมาแล้วก็เลยอาจจะ กับมามามู
อืมอันนี้ไม่เคยดูด้วยนะ
ไม่ โอ้จะลองตามพี่เบิร์ดแล้วเนี่ยคือ
<laughs>
สำหรับวงนี้ก็รู้จักเวลานางนางวะเวลาเขาเขาเรียกอะไร cover เพลงคนอื่น
อือฮึ
แต่ด้วยเพลงมามามูเนี่ย ไม่เคยฟังเลยสักเพลง
อ่าใช่ใช่
ก็เนี่ยแหละมาฟังกับ
<laughs> ดีคา
ดีคอล
ดี
คาคาโอ้ช่างแม่งเถอะไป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 
ดี โอ้ยาก
ว่าเพลงพี่เบิร์ดนี่เสียงดังกว่าอีก อ่ะไม่ได้เปิดเสียงค่ะ
อ่าแล้วกูจะได้ยินไหมอย่างนี้
อาจจะติดลิขสิทธิ์อีก
<laughs>
สรุปติดเพลงนี้แทน โอ้ย
อุ้ย
แท่งไฟเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะพวก ฟักแตงอ่ะผักผักที่มันเป็นพวก
กูจะบอกว่าผักกาด
เออเออ มันคืออะไรแถบวะ
<laughs> ได้ยินแต่เสียงแฟนคลับ
มึงมีหูฟังไหม
<laughs> ไม่ร้องเลย I feel good อย่างนี้ ใช่ป่ะ
เออ เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ละครเวทีเลยพวกเนี้ย
อ่าอ่า
ดูโชว์อ่ะ บรอดเวย์
โห
เท่ดีอ่ะ
เวทงเวทีแม่ง
เออ
น็อกน็อก
โอ้ เสียงแฟนฉันดังจริงๆแหละ
อุ้ย
จอมแจ่มเนี่ยเพิ่งทักมา
<laughs>
โอ้เสียงเพลงดังมากเลยเนี่ย
เออ ตอนแรกก็งงตอนมันแบบ เป็นภาพกว้างแบบ ดูดูคนเยอะมากอะ เขียวเขียว
ให้ตายเถอะใครชื่ออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยสี่คนเอง นี่เมนร้องสินะ
ให้เดาคนนี้น่าจะเป็นลีดแน่เลยอะ เดี๋ยวไม่ใช่อีก
อย่าเว้ย เกาหลีแม่งหลอกเราตลอดอะ <laughs> คนที่ดูตัวโข่งๆจะต้องเป็นมักเน่
กำลังอึ้งอยู่ร้องดีจัง
อืม ใช่ใช่
โอ้
อ้าวมีแรปด้วย
โอ้ก็ต้องมีทุกเพลงแล้วว่ะ
<laughs> เอาก็ดูจากทรงเพลงแบบ ไม่น่าไง
โอ้ยโอ้ย ต้องตามไปดูแบบเพลงเก่าๆแล้วมั้ง
หรอ
น่าสนใจอ่ะ
มีความรู้สึกเหมือนแบบ อัลบั้มเก่าไม่น่าจะออกมาแนวนี้อ่ะ
ต้องตามไปดูว่าเขา แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้า สมัยก่อนอะไลฟ์สมัยก่อนแฟนฉันดังเท่านี้ไหมหรือว่าเขามีฐานอะไรมา
อืม มันอันนี้อาจจะมาแบบอยู่ดีก็เปรี้ยง อ๋อนอกนอกอ่ะ
คือเขาอาจจะดังมานานแล้วแต่เราไม่รู้จักอะ
ก็รู้จักนะ แต่ว่า
ก็จะรู้จักจากการ cover ไงเออแต่จำไม่ได้เลยว่าเพลงที่ผ่านมา
อืม รู้จักชื่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่
performance ไม่เคยดูเลย
นี่แทบจะไม่มีสมาธิเลยเพราะว่าเสียง
<laughs>
แซกโซโฟน
เป็น เอ่อ เป็นเป็นมามามูผสมแจ๊สแจ๊สหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็โอเค
เอออุ๊ยเอาเอาเปิดเปิดช่องตัวเองด้วยกู
<laughs>
จะจะจะดูไง อ๋อเขาฝาก react เพลงของ J Park All I Wanna Do แล้วเหมือนคล้ายๆเพลง J Park หรือเพลง J เจตลินเนี่ย All I Wanna Do Step from my heart to you เก่ามาก ไม่คิดเลยนะว่า react เจไปอ่ะ จะมีคนมาดูอ่ะ นี่สี่ร้อยวิว คือบางคนว่าสี่ร้อยวิวเองไม่เห็นเยอะ ก็เยอะนะ
สำหรับเจ๊ปาร์ค
ก็ตอนแรกสำหรับช่องเราด้วยช่องเราที่แบบ ก็ไม่ได้คนดูเยอะอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่าฮะ
อุ้ยอุ้ย แล้วยิ่งเป็นเจตอนแรกก็ยังแซวกันเลยว่าจะมีใครมาดูว่าอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็ไม่ได้สนใจ
อ่า
อยากทำก็แค่อยากทำ
เอาก็ถ้าเทียบกับอันเก่าอ่ะ งงมาก
อันเก่าจำไม่ได้แล้วว่าทำเพลงอะไรแบบวะ
<laughs> นี่นางเพิ่งกลับมาตอนนู้นอ่ะ
ก็ก็โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรอ เดี๋ยวลองของเจ เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนแล้วกัน เออ
อ่า
อันนี้ก็จบแบบงงๆ จบไปเลย จบไปเลย
<laughs>
อยู่มากกว่านี้ก็จะลุกไปเป่าทำเป็ดแล้วนะ ตกลงมาแซกโซโฟนหรือทำเป็ดวะ